สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีนเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะวันนี้นำรถเข้าใหม่มารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจ้า ISUZU D-Max นะคะ MU-X นั่นเองไม่ใช่ ISUZU MU-X นะคะ สามจุดศูนย์ Ultimate คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ค่าตัวนะคะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเครื่อง สามพัน ไมล์ เจ็ดหมื่น นะคะ ในส่วนของเลขไมล์ไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่กำลังตามหาในส่วนของรถครอบครัวนะเจ็ดที่นั่งนะคะ สามารถจับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก่อนได้เลย ออกรถง่ายค่ะพี่ๆค่ะ เซ็นเซอร์หน้าหลังมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคันนี้มาพร้อมกับโฉมหน้าพลิกโลกนะคะ สวยๆเขี้ยวสั้นๆนะคะ สีบลอนด์ body ตัวรถคือโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนให้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เผื่อใครกำลังตามหารถสวยคุณภาพเกรด เอ อยู่นะคะ รอพี่ๆมาเป็นเจ้าของอยู่นะคันนี้เพิ่งเข้าเลยยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เอามารีวิวให้ชมกันก่อนค่ะ ใครตามหาอยู่นะคะ รีบจับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก่อนได้เลย จองมาสามใบเทาเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไปเซ็นสัญญาให้ถึงบ้าน เดี๋ยวไปส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลยค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวน้องบีจะพามาชมในส่วนของ detail ตัวรถกันนะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ MU-X เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะ ที่พูดถึงได้เลยว่าเป็นรุ่นฮอตฮิตนะคะเป็นรุ่นยอดนิยมเลยและคันนี้คือเข้ามาสวยมากเครื่อง สามพัน ตัว Ultimate นะคะพี่ๆนี่เบาะสวยมากบอกเลยนะคะแอบ spoil นิดนึงเบาะข้างในคือสวยมาก สีสวยเบาะสวยภายใน body ตัวรถสวย สวยหมดนะคะคันนี้โฉมหน้าพลิกโลกสวยๆ ไฟตัดหมอกคู่หน้าด้านล่างมีมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านี่จะเป็น layer นะคะพลิกโลกแบบสามชั้นเลยนะพี่พี่นะเป็นโครเมียมนะคะนี่แล้วก็จะเป็น เป็นกล้องหรือเปล่า น่าจะเป็นกล้องนะพี่พี่นะ นะคะดวงไฟนะคะเป็นดวงไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในโคมเดียวกัน เรียบร้อยเลย Marking Sensor นะคะสองข้างมีมาให้ body ตัวรถไม่มีรอยขูดแมวรอยขีดข่วนนะคะ อันนี้สภาพรถก่อนทำความสะอาดก่อนเก็บงานนะคะพี่ๆเอามาให้ดูกันก่อนเนาะเดี๋ยวยางนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ขอบจะอยู่ประมาณ ยี่สิบเนาะพี่ๆเนาะ นะในส่วนของล้อแม็กเป็นล้อแม็กสี two-tone นะคะ หน้าเงาร่องดำสวยๆเลย บันไดด้านข้างติดตัวรถมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ เป็นรถตัวยกสูงก็ต้องมีบันไดด้านข้างเป็นธรรมดานะพี่ๆนะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถแต่งสีดำด้านนะคะ เป็นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีไฟเลี้ยวให้อยู่ที่กระจกเลยนะคะ มีคิ้วกันสาดมาให้แล้วทั้งสี่บานเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะ Security System นะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยมีให้กระจกนะคะ สัญลักษณ์มอกยังอยู่ค่ะ ในส่วนของมือจับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับ Smart Keyless เรียบร้อยนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถเลย แผงประตูกันบ้างค่ะพี่ๆค่ะแผงประตูนะดีไซน์สีดำตัดสลับกับหนังนะคะ หนังสังเคราะห์แบบสีน้ำตาลนะ ตรงนี้นะคะ เป็นวัสดุคล้ายๆเอ่อเป็นสีเป็นเงาเงานะคะ มีเงาตรงนี้เป็นโครเมียมเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของกระจกจะปรับออโต้ฝั่งคนขับเนาะตรงนี้ก็สามารถปรับนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างได้ รอยตะเข็บสวยๆเลยยังเดินสวยๆไม่มีรอยขาดหลุดลุ่ยให้เห็นเลยนะคะตรงนี้มีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำได้นะคะตรงนี้เป็นลำโพงนะพี่ๆเนาะ นี่น็อตนะเฉดสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับมาแน่นอนนะจ๊ะ คันนี้มีพรมมาให้แล้วเรียบร้อยนะพี่ๆนะ มีพรมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อ่ะการสตาร์ทคันนี้นะคะสตาร์ทโดยใช้ปุ่ม push start เช่นกัน นี่นะคะ พวงมาลัย multifunction เต็มระบบเลยนะคะพี่ๆค่ะสามารถเปิด speakerphone ได้นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสาย เอส ไอ เอส Airbag มีมาให้ Paddle Shift มีมาให้พร้อมเลยเป็นพวงมาลัย multifunction แบบสามก้านหุ้มหนังให้อย่างดีเลยเลขไมล์นะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าๆนะคะรับประกันให้ด้วยเป็นไมล์แท้ที่วางแก้วน้ำมีให้นะคะพี่ๆค่ะเครื่องจะอยู่ที่ สามพัน เนาะในส่วนของหน้าจอ touch screen ใหญ่มากนะคะใหญ่กว่าฝ่ามืออีก navigator มีมาให้นะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ iPod ได้ค่ะ นี่เลย อ่ะเรียบร้อยมีระบบนำทางบลูทูธบลูทูธ Wi-Fi กล้องนะคะ มีให้เรียบร้อย นะเป็นแอร์นะคะแอร์ระบบ auto ค่ะพี่ๆค่ะ นี่เป็นแอร์แบบ dual ด้วยนะ นะคะก็คือปรับในส่วนของอุณหภูมินะคะแยกกันได้นะพี่ๆเนาะ นี่เราก็กด dual นะคะฝั่งนี้ก็จะปรับอุณหภูมิ ฝั่งเดียวแต่ถ้าอยากปรับให้มันเท่ากันนะพี่ๆนะ ก็อันนี้เราปรับแยกได้เลยเห็นไหมฝั่งนี้ยี่สิบฝั่งนี้ยี่สิบสองนะคะเป็นแอร์แบบ dual ระบบทำความเย็นแยกกันนะพี่ๆเนาะ อ่ะในส่วนของ passenger airbag มีมาให้เรียบร้อยนะคะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะพี่ค่ะขับง่ายเบรกมือไฟฟ้านะคะ auto brake hold มีมาให้ กุญแจสองดอกนะคะ กุญแจสองดอกอันนี้จะเป็นในส่วนของปุ่มนะคะเวลาเราลงทางลาดชันสามารถใช้ปุ่มนี้ได้มันก็จะหน่วงในส่วนของรถได้นะคะตรงนี้เป็นปุ่มควบคุมการทรงตัวป้องกันการลื่นไหลนะครับมีปุ่มให้เล่นเยอะนะคะ option ฟังก์ชันเยอะมากกล้องหน้ามีมาให้นะคะ เรียบร้อยเลยบังแดดนะคะมีกระจกมาให้มีไฟส่องสว่างเปิดปุ๊บไฟติดปั๊บ นะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องนะคะไว้เก็บแว่นด้วยนะคะ ไฟเพดานค่ะใช้งานได้ปกติเลยค่ะพี่ๆค่ะนี่ ฝั่งคนนั่งข้างนะคะก็มีกระจกนะคะมีไฟส่องสว่างให้เช่นกัน นะในส่วนของคอนโทรลด้านหน้าค่ะดีไซน์สีดำตัดสลับกับสีน้ำตาลหรือจะเรียกว่าออกสีทองทองก็ได้นะพี่ๆนะสวยมากเก๋มากนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นคล้ายๆไว้เก็บของได้นะคะ โอเคแอร์เย็นฉ่ำมากนะคะพี่ๆแอร์เย็นฉ่ำมากในส่วนของเบาะคันนี้สวยมากเลยนะคะทรงห่อหุ้มตัวอย่างดีรอยตะเข็บยังเดินสวยอยู่เลยพี่ดู นะคะ คูแม็กอ่านะคะ รอยตะเข็บยังเดินสวยๆเลยรอยขาดหลุดลุ่ยไม่มีนะคะเป็นเบาะออกสีน้ำตาลนะคะพี่ค่ะหรูหรา luxury มากมันไม่ได้น้ำตาลจ๋านะคะออกสีน้ำตาลผสมกับสีเบจหน่อยๆนะพี่เนาะ นะคะช่องเก็บสัมภาระก็โอเคถือว่าใหญ่อยู่ตรงนี้สามารถวางแก้วน้ำได้สองใบ นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ นี่เลยในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะเบาะตอนสองพับได้นะคะเป็นเบาะแบบหกสิบ สี่สิบนะคะหัวหมอนสามใบมีมาให้เนาะพนักพิงแขนนะคะมาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำนะเปิดยังไงเอ่ย อ่านี่นะคะวางแก้วน้ำได้สองใบนะ อ่านี่เลยนะคะก็ปิดไป เบาะพับง่ายนะคะพี่พี่ขาเบาะพับง่ายมากนะ แล้วก็ด้านหลังนะคะจะมีในส่วนของช่องนะคะไว้ชาร์จแบตได้สองช่องเลยด้วยกันตรงนี้ก็เป็นปลั๊กไฟบ้านนะคะเสียบปลั๊กไฟได้แบบสองตานะครับ ช่องนะคะกระเป๋าจิงโจ้มีให้ทั้งฝั่งคนขับและคนนั่งข้างและก็ฝั่งคนนั่งข้างจะมีในส่วนของห่วงมาให้นะคะแอร์นะคะด้านบนเพดานมีให้ทุกจุดเลยฝ้าเพดานก็ยังสะอาดสะอ้านอยู่นะคะสามารถปรับแอร์ได้หมุนทิศทางได้มีมือจงมือจับให้สองฝั่ง พรมมีมาให้เรียบร้อย นะคะ สวยมากน่าใช้มากๆนะคะคันนี้บอกเลยเบาะสวยชอบเบาะมากนะคะหัวหมอนสามใบติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะมีสัญลักษณ์ให้เช่นกันนะคะในส่วนของรถที่ร้านเนี่ยรับประกันโครงสร้าง warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะในส่วนของแผงประตูด้านหลังจะมีในส่วนของลำโพงแยกเสียงแหลมมาให้อีกหนึ่งจุดนะคะ นี่ สวยเลยนะคะคันนี้สวยมากเป็นเอ่อเจ็ดที่นั่งที่สวยมากนะคะเซ็นเซอร์หลังนะคะ parking sensor ด้านหลังมีให้หนึ่ง สอง สาม และก็สี่จุดนะคะกล้องหลังมีมาให้เรียบร้อยค่ะพี่พี่ประตูหลังนะคะเปิดออโต้ได้ นะประตูหลังเปิดออโต้ได้นะคะเปิดปิดออโต้เลยมาพร้อมกับโช้คไฟฟ้านะคะสวยๆเลยนะด้านหลังกว้างมากนี่อันนี้พับเบาะตอนสามนะคะพี่ๆดูได้เลยนะกว้างมากและพรมมีมาให้หรูหรามาห้าว หรูหรามากๆนะคะตรงนี้เป็นช่องเก็บอุปกรณ์นะคะ แม่แรงอะไรต่างๆนะคะ นี่สวยๆเลยนะกล้องหลังมีมาให้เช่นกันนะคะ <coughs> ปิดอัตโนมัติได้เลย จึง อ่ะนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆคะกับเจ้า ISUZU MU-X สามจุดศูนย์ Ultimate นะคะคันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กับค่าตัวเพียงแค่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ หากใครสนใจคันนี้สามารถยกหูมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม โทรได้ แอดไลน์ได้ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก ขอแค่มีแหล่งที่มารายได้ที่ชัดเจนไม่เป็นธุรกิจสีเทาไฟแนนซ์สามารถตรวจสอบแหล่งที่มารายได้ของพี่ได้นะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หมื่นหกพัน เท่านั้นนะคะใครสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย รถเพิ่งเข้านำมารีวิวให้ก่อนนะคะ อยากดูคลิปไหนอีกนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องบินก็ขอตัวลากันไปก่อนเช่นเคยค่ะพี่ๆคะหากคลิปนี้มีคำพูดไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบินเสรีไทยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องบินเพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย